สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคในโปรแกรม Snapseed นะครับ มันจะช่วยในการเปลี่ยนรูปภาพบางครั้งที่เราใช้มือถือไปถ่ายรูปเนี่ย แล้วมันได้เป็นลักษณะของภาพที่มันชัดทั้งภาพ เราสามารถใช้โปรแกรม Snapseed ในการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆครับไม่ยาก เดี๋ยวลองไปดูกัน ขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเปิดโปรแกรม Snapseed ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเพื่อนแตะไปที่เครื่องหมายบวก เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเปลี่ยนจากภาพชัดทั้งภาพนะครับ ให้เป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอ เหมือนอย่างรูปนี้นะครับ หลังจากนั้นแตะไปที่คำสั่งเครื่องมือที่อยู่ตรงกลางด้านล่างสุดนะครับ เลือกคำสั่งเลนเบลอนะครับ ที่อยู่ด้านขวาสุดล่างสุดเลยฮะ แถวขวาสุดและลงไปด้านล่างสุด เป็นเบลอ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนใช้สองนิ้วในการบีบเข้าหากัน เพื่อให้วงกลมตัวนี้เล็กที่สุด อ่า บีบเข้าไปให้มันเล็กที่สุดนะครับ เอ่อ เครื่องมือด้านล่างนะครับ เพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีตั้งแต่ตัวที่หนึ่งที่เป็นวงกลมมีจุดสีดำตรงกลาง ตัวนี้นะครับมันสามารถกดแล้วเปลี่ยน เป็นรูปแบบของการเบลอแบบแนววงกลม หรือว่าเป็นแบบแนวนอนก็ได้นะครับ เราใช้เป็นแบบวงกลมนะครับ แตะที่เครื่องหมายตรงกลางนะครับ เครื่องมือตรงกลางที่เป็นเส้นแล้วก็มีขีดขีดตรงกลางตัวนี้นะครับ เพื่อปรับนะครับ แตะไปครั้งหนึ่ง เลื่อนนิ้วขึ้นลงนะครับ หน้าจอเพื่อจะเปลี่ยนเมนู เลื่อนมาตรงกลางนะครับ เมนูที่เขียนว่าการเปลี่ยนภาพ ใช้นิ้วนะครับ ลากไปทางซ้ายหรือขวา สังเกตบาร์ด้านบนสุดนะครับ ที่มีแถบสีน้ำเงินวิ่งอยู่ มันจะเปลี่ยนไปมา เห็นไหมครับ เราเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อให้วงกลมเล็กลงไปอีกนะครับ เล็กสุดเลย เป็นศูนย์ไปเลย คราวนี้เราก็จะได้ภาพที่เบลอทั้งภาพแล้วนะครับ เราสามารถปรับความเบลอได้นะครับ แตะเลื่อนขึ้นลงนะครับ แตะเครื่องมือตรงกลาง ด้านล่างตรงกลางนะครับ ตัวปรับเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นลง เลือกรายการแรกนะครับ เอานิ้วเลื่อนเลือกรายการแรกความเข้มของการเบลอ ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนใช้นิ้วแตะแล้วก็เลื่อนซ้ายขวานะครับ เพื่อปรับความเบลอของภาพ อย่าให้เบลอมากเกินไปนะครับ มันจะดูไม่สมจริงนะครับ จากภาพที่มันชัดเราก็เบลอขึ้นมาพอประมาณ อ่า อาจจะสักเพื่อให้เห็นความต่างสักยี่สิบห้า อ่าผมเลือกประมาณยี่สิบห้านะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกด้านล่างขวามือ นะครับตอนนี้มันจะเป็นภาพเบลอทั้งภาพไปแล้ว นะครับเราจะทำการทำให้ตัว ลูฟี่เรากลับมาชัดโมเดลเราให้ภาพมันกลับมาชัดเฉพาะตัวโมเดลเรานะครับข้างบนจะมีรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอันและมีลูกศรชี้เลี้ยวโค้งนะครับแตะไปที่เครื่องหมายตัวนั้นนะครับ ตัวนี้แก้ไขกลุ่ม นะครับ แตะไปที่เครื่องหมายแก้ไขกลุ่ม ลงมาเลือกรายการดูการแก้ไข เลือกตัวรายการนี้นะฮะดูการแก้ไข แต่เข้าไปเสร็จนะครับมันจะมีภาพดั้งเดิมมีมีให้เลือกดั้งเดิมกับ lens blur มันจะซ้อน layer กันอยู่นะฮะเราเลือกที่ lens blur เลือกเครื่องมือตรงกลางที่เป็นรูปพู่กัน อ่านะครับ ตอนนี้แถบด้านล่างนะครับจะมีเครื่องมือ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีวงกลมกับสามเหลี่ยมซ้อนกัน นะครับแต่ ครั้งหนึ่งมันจะเป็นภาพเบลอทั้งหมดแต่อีกครั้งหนึ่งจะเป็นภาพชัดทั้งหมดนะครับเราแตะเป็นเบลอทั้งหมดเลย จะได้เห็น นะครับ ลูกศรขึ้นและลงตัวนี้นะครับ เราแตะที่ลูกศรลงให้มันคำว่า lens blur เนี่ยเป็นศูนย์ไว้ นะครับหลังจากนั้นใช้สองนิ้วขยายภาพ แล้วก็เริ่มลูบส่วนที่เป็นลูฟี่ ตัวโมเดลเราที่เราต้องการจะให้มันชัดนะครับ ค่อยๆระบายไปรอบๆ ระบายไปตามตัวโมเดลเรา อยากให้ชัดตรงไหน ถ้ามันลำบากก็ขยายใช้สองนิ้วนะครับขยายทางออกสองนิ้วทางออก แล้วเราก็ค่อยๆไล่ในส่วนที่เล็กๆเพื่อเก็บรายละเอียด นะครับปลายแขน ส่วนต่างๆเก็บรายละเอียด ค่อยๆทำไปฮะใช้สองนิ้วแตะแล้วเลื่อนนะครับเลื่อนภาพโดยการใช้สองนิ้วแตะแล้วเลื่อน ค่อยๆระบาย ไล่ไป นะครับ ต้องการให้ตัวโมเดลเราชัดเราก็ไล่ไปตามตัวโมเดล ค่อยๆไล่ไปนะครับ วิ่งรอบตัวมันเลยครับรอบตัวโมเดล อ่า จะเห็นว่าพอเราลากนิ้วผ่านตรงไหนตรงนั้นก็ชัดขึ้นมานะครับ เลื่อนสองนิ้วเลื่อนขึ้น อ่าผมเน้นให้ตัว โมเดลเราชัด ลากลงไปถึงขาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราป้ายเกินไปนะครับ อย่างเช่นป้ายออกไปมากเกินไปอันนี้ผมระบายเลยออกไป มันทำให้พื้นหลังโดน ไปด้วยนะครับวิธีการแก้ง่ายคือลูกศรด้านล่างที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับแตะ แตะไปเรื่อยๆจนมันขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแล้วเราก็ไประบายกลับ นะครับระบายพื้นผิวกลับมันก็จะเป็นการแก้ให้ให้มันกลับไปเบลอเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไปแก้มาได้ นะครับส่วนไหนที่เราระบายเกินหลังจากนั้นเราก็แตะลูกศรลงอีกครั้งหนึ่ง เรื่อยๆจนเป็นศูนย์ โอเคกลับไปแก้ในส่วนอื่นระบายส่วนอื่นต่อไป ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆระบาย เพราะว่า ถ้าเรายิ่งทำได้ละเอียดเท่าไหร่ ภาพมันก็จะดูสมจริงมากขึ้นเท่านั้น อันนี้ผมคร่าวๆนะครับระบายทั่วๆให้ดู เดี๋ยวจะได้ไม่ช้าเกินไป อ่า ขอทำเร็วนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ช่วงบริเวณกางเกง เอาให้ทั่ว ขอบเสื้อ อ่าถ้าสายเอวมันเล็กเราก็ ขยายรูปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาระบาย ขยายให้สุดก่อน สองนิ้วหุบเข้านะครับภาพก็จะบีบให้มัน ให้มันเล็กลงถ้าสองนิ้วทางออกภาพมันก็ จะบานออกกว้างขึ้นนะครับ นิดเดียว เหลือแขนด้านขวา ของภาพนี้นะครับ ระบายทั้งหมดเลยครับทั่วๆ อ่าผมทำเร็วสักนิดนึงนะกันนะครับ ก็เป็นแบบ คร่าวๆ จริงๆถ้าเวลาทำจริงๆก็ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะค่อยๆระบาย ค่อยๆทำไป จะได้ภาพที่ละเอียดสวยกว่า โอเคแล้วครับ อ่ะตอนนี้ผมระบายทั่วแล้วหลังจากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกนะครับ ด้านล่าง กดที่ลูกศรถอยหลังครั้งหนึ่ง ข้างบนมุมบนซ้ายนะครับ โอเค อ่ะเลื่อนให้พอดีจอ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราได้เป็น ภาพหน้าชัดหลังเบลอแล้ว นะครับกดที่คำว่าส่งออก นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกได้เลย แค่นี้เองคุณก็จะได้รูปที่ เป็น หน้าชัดหลังเบลอเรียบร้อยแล้วแก้ง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะครับ เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากแล้วยังไงอย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิป มาสอนกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ